บทที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถังชูหลานกุมฝ่ามือของนางถังด้วยน้ำตาคลอเบ้าเธอมองไปด้านข้างที่ซุนเย่ซวนและพูดว่าขอบคุณ คุณไปรับยาแล้วฉันจะดูแลเธอซุนเย่ซวนกล่าวถ้าคุณกังวลฉันจะไปรับยา และมันก็เหมือนกันถ้าคุณดูแลเธอ ไม่คุณรู้ทักษะทางการแพทย์โปรดดูแลแม่ของฉันด้วยถังชูหลานส่ายหัวและพูดว่าฉันจะรับยา แล้วฉันจะกลับมาในไม่ช้า ซุนเย่ซวนอยู่ในห้องมองไปที่บ้านที่ทรุดโทรมและของเหลือบนโต๊ะเธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ถ้าซุนหลิงหยูรู้ว่าถังชูหลานกำลังใช้ชีวิตแบบนี้เขาจะรู้สึกอย่างไร หลังจากห่างหายไปนานเขายังชอบเธออยู่ไหมความรักเป็นสิ่งที่ยาวที่สุดและสั้นที่สุดช่วงชีวิตทางอารมณ์ของบุคคลขึ้นอยู่กับหัวใจของพวกเขา ก่อนที่ซุนหลิงหยูจะจากไปเขาชอบถังชูหลานตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ยังชอบถังชูหลานหรือไม่ เธอไม่รู้เรื่องพวกนี้ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถสัญญาอะไรกับเขาได้ ตอนนี้ฉันสามารถปฏิบัติต่อถังชูหลานในฐานะเพื่อนเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานถังชูหลานกลับมาพร้อมกับถุงยาอาการบาดเจ็บของคุณถังทรงตัว เมื่อเห็นว่าอาการของเธอไม่แย่ลงถังชูหลานจึงไปทำยาด้วยความสบายใจ รอให้เธอต้มยาก่อนที่จะให้คุณถังดื่มซุนเย่ซวนกำลังช่วยเธออยู่นางถังได้รับบาดเจ็บจนต้องจัดการทำแผล ดังนั้นพวกเขาจึงต้องถอดเสื้อผ้าของเธอและทายาให้เธอทีละนิด อยู่ที่นี่ไม่ได้ไปบ้านของฉัน ซุนเย่ซวนพูดเบาๆถังชูหลานหยุดชั่วขณะในเวลานี้เธอรู้สึกอายและซีดเซียวเกินไป และเธอก็สูญเสียความงามก่อนหน้านี้ไปนานแล้วเธอต้องการหาที่ซ่อนถ้าแม่ของเธอไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอก็คงไม่ต้องการเห็นตระกูลซุนเลยเธอรู้สึกละอายใจในตัวเองคำพูดของซุนเย่ซวนทำให้เธอรู้สึกเปรี้ยว ทุกวันนี้เธอรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจเดิมของเธอจริงๆ ถังชูหลานส่ายหัวและพูดว่าเราสบายดีที่นี่ เรียกแบบนี้ได้ไหมต้องกินทุกวันลืมไป ฉันไม่อยากพูดถึงคุณตอนนี้แม่ของคุณบาดเจ็บสาหัสถ้าไม่มีใครปกป้องคุณถ้าเขามารบกวนคุณอีกจะทำอย่างไร แม่ของคุณยังทนความทรมานได้หรือไม่เราทุกคนเป็นลูกและเรารู้ถึงอารมณ์แบบนี้ถ้าแม่มีเรื่องทุกข์ใจ คุณจะไม่มีทางรู้สึกสบายใจในชีวิตนี้ฟังฉันไปอยู่กับฉันก่อน เมื่อเรื่องนี้จบลงคุณจะไปที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการบ้านของเราไม่ใช่กรงขังและเราจะไม่ขังคุณไว้ ซุนเย่ซวนพูดด้วยความโกรธนี่ ถังชูหลานรู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินซุนเย่ซวนพูดแบบนี้ เธอรู้ว่าซุนเย่ซวนกำลังคิดถึงเธอแต่เธอก็ทนไม่ได้ เธอนั่งข้างเตียงและมองไปที่นางถัง มีหนูตัวหนึ่งคลานไปมาข้างเตียง ซึ่งทำให้ถังชูหลานรู้สึกเศร้ามากยิ่งขึ้น เธอกัดฟันพยักหน้าและพูดว่า ฉันสัญญาขอบคุณซวนซวน เราเป็นพี่น้องที่ดีเราจะขอบคุณอะไรได้บ้าง ซุนเยสวนยิ้มและพูดว่า เก็บของ ฉันจะดูแลแม่ของคุณอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรต้องสะสางของมีค่าทั้งหมดถูกค้นหาไปนานแล้ว ตอนนี้ยังมีงานปักที่ยังไม่เสร็จและเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งสำหรับเราสองคน ยิ่งถังชูหลานพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียใจมากเท่านั้น เธอกลายเป็นแบบนี้ ในอดีตเธอถือว่าเป็นหญิงสาวที่สวยงามและดูโดดเด่น มันน่าอายที่ต้องอยู่ในสภาพเหมือนผีตอนนี้ โชคดีที่ซุนหลิงอยู่ไม่ได้อยู่ที่นี่ มิฉะนั้นเธอคงอยากตาย ถังชูหลานเก็บข้าวของของเธอซุนเย่ซวนเรียกรถม้าและร่วมกับถังชูหลานช่วยคุณถังเข้าไปในรถม้า ในเวลานี้ผู้คนมากกว่าหนึ่งโหลรีบออกไปและขวางทางพวกเธอ คุณต้องการทำอะไรถังชูหลานมองพวกเขาด้วยความสยดสยอง อย่ามายุ่ง แม่ฉันโดนซ้อมจนแทบตายแล้วจะเอาอะไรอีก เราไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นตราบใดที่จ่ายเงินก็ออกไปได้ทันที นี่เพื่อนคุณเหรอดูบอบบางจริงๆ ถ้าคุณไม่สามารถหาเงินได้มอบเธอให้เราเธอมีค่ามากกว่าคุณ ชายวัยกลางคนที่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้ามองซุนเย่ซวนอย่างละโมบและพูดอย่างมืดมน คุณกล้าดียังไง ถังชูหลานกำลังจะร้องไห้เธอยืนอยู่ต่อหน้าซุนเย่ซวนและพูดว่า เธอคือ น้องสาวของจอหงวนหากคุณกล้าทำร้ายเธอคุณไม่กลัวที่จะถูกทางการจับหรือ น้องสาวของจอหงวนที่เป็นคนที่ได้รับความสนใจเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่
เป็นไปได้อย่างไร
ผู้หญิงที่น่าสงสารอย่างคุณมีสิทธิ์รู้จักเพื่อนราคาแพงเช่นนี้ได้อย่างไร อีกคนพูดอย่างเย็นชา ซุนเย่ซวนออกมาจากด้านหลังถังชูหลาน มองดูคนสองสามคนอย่างเฉยเมยและพูดว่าไม่สำคัญว่าฉันจะเป็นใคร พี่สาวของฉันเป็นหนี้คุณเป็นเงินเท่าไหร่ อย่างไรคุณจะยืนหยัดเพื่อเธอจริงๆเหรอ ตัดสินจากการแต่งตัวของคุณ คุณดูรวยเธอเป็นหนี้เงินห้าร้อยตำลึงไม่ได้มากนัก ชายผู้มีแผลเป็นหัวเราะ ห้าร้อยตำลึง ทำไมคุณไม่ปล้นมันล่ะครั้งสุดท้ายที่คุณบอกเราว่าเขาเป็นหนี้อยู่หนึ่งร้อยตำลึง เรามีเงินห้าสิบตำลึงอยู่ในมือ และเรายังเป็นหนี้คุณอยู่ห้าสิบตำลึง ทุกวันนี้เราประหยัดเงินได้เกือบยี่สิบตำลึง ตอนนี้เหลือเงินเพียงสามสิบตำลึงใช่ไหม ถังชูหลานพูดอย่างโกรธเคือง สามสิบตำลึงเงิน ซุนเย่ซวนไม่เข้าใจ ถ้าเป็นแค่สามสิบตำลึงเงินก็ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
พวกเขาบอกว่าญาติยืมเงินหนึ่งร้อยตำลึงเราไม่เห็นคนของเขาด้วยซ้ำแต่เขาบังคับให้เราชำระหนี้ เหตุผลคืออะไร เราคิดว่าจะรายงานทางการแต่คนเหล่านี้อยู่นอกกฎหมายในราชสำนักมีคนของเขาอยู่ เจ้าของร้านหมิงเย่ใจใจดีมากแต่ไม่กล้าทำให้พวกเขาขุ่นเคือง ถังชูหลานพูดอย่างโกรธเคือง สามสิบตำลึงกลายเป็นห้าร้อยตำลึงคุณคิดว่าฉันกลั่นแกล้งง่ายไหมซุนเย่ซวนมองทุกคนอย่างเย็นชา แล้วถ้าเราไม่ให้ล่ะคุณคิดยังไง เราจะไม่ทำอะไรเลยชายผู้มีแผลเป็นพูดสาวน้อยรู้ว่ามีคนเหนือกว่าเราเธอจึงยอมเชื่อฟัง พูดตามตรงแม้ว่าคุณจะเป็นน้องสาวของจอหงวนก็ตามแล้วยังไงแม้ว่าจะเป็นจอหงวนเองเราก็กล้าที่จะเตะเขา จอหงวนตัวเล็กๆมีดีอะไรจอหงวนไม่สามารถแตะต้องคนที่อยู่เหนือเราได้ ซุนเย่ซวนมองไปที่คนเหล่านี้อย่างเย้ยหยันไม่ว่าเจ้านายของพวกเขาจะเป็นใครก็น่าเศร้าสำหรับเขา การเผชิญหน้ากับลูกน้องเช่นนี้มันเป็นมากกว่าความล้มเหลวจริงๆ ตอนนี้ซุนเย่ซวนรู้สึกแปลกๆทำไมเจ้าของร้านของหมิงเย่ใจใจดีทำไมเขาไม่ยืมเงินสามสิบตำลึงเพื่อช่วยถังชูหลานชำระหนี้เมื่อมองดูตอนนี้คนคนนั้นต้องไม่กล้าแม้แต่จะยั่วยุตระกูลซุน เจ้าของร้านรู้ถึงความสนใจของพวกเขา ดังนั้นแน่นอนว่าเขาไม่กล้ารบกวนเหมิงจือเซียวด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ดังนั้นจึงไม่มีเรื่องต่อจากนั้นคุณหมดหนทางแล้วคุณต้องจินตนาการถึงพี่สาวของฉันซุนเย่ซวนมองไปที่ถังชูหลานและพูดว่า คุณคิดว่าการปล้นผู้หญิงด้วยวิธีนี้ไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอฉันยังสามารถฟ้องคุณได้ คุณฟ้องได้ฉันรอให้คุณฟ้องชายผู้มีแผลเป็นแยกเขี้ยวและพูดว่ายิ่งคนงามยิ่งดิ้นรนฉันก็ยิ่งชอบ คนที่ว่านอนสอนง่ายเกินไปจะมีประโยชน์อะไร ซุนเย่ซวนถามถังชูหลานอย่างเงียบๆว่าหลังเวทีของพวกเขาคือใครพวกเขาไร้ระเบียบมาก ฉันได้ยินมาว่าพวกเขามาจากวังด้วยความเย่อหยิ่งของพวกเขาพวกเขาจะต้องได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษ นั่นเป็นเหตุผลที่บุคคลสำคัญหลายคนในเมืองหลวงไม่กล้ารุกรานพวกเขาถังชูหลานพูดด้วยความโกรธ ซุนเย่ซวนคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็เหลือบมองคุณถังในรถ เธอหยิบธนบัตรออกมาจากอกของเธอและพูดว่า ฉันมีเงินเพียงห้าสิบตำลึงที่นี่เท่านั้นส่วนที่เหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบตำลึง คุณสามารถมาที่คฤหาสน์ซุนเพื่อรับเงินวันอื่นได้ใครจะนำเงินไม่กี่ร้อยตำลึงมาให้ได้ พกเงินจำนวนมากไปซื้อของเหรอฉันไม่มีงานอดิเรกนี้อยู่แล้ว บทที่สองร้อยห้าสิบแปด ซวนซวนถังชูหลานมองไปที่ซุนเย่ซวนด้วยความตกใจเธอกุมมือของซุนเย่ซวนไว้ส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันให้คุณยุ่งไม่ได้ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ เราเป็นเพื่อนกันแม่ของคุณต้องการรักษาดังนั้นเราจึงต้องการจัดการกับพวกเขาซุนเย่ซวนพูด เอาล่ะมาจัดการแบบนี้กันเถอะ ชายที่มีแผลเป็นมองไปที่ซุนเย่ซวนอย่างมืดมนคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ซุนเย่ซวนพูดและมองเธออย่างสงสัย คุณเป็นน้องสาวของจอหงวนจริงๆหรือเปล่า ไม่สำคัญว่าฉันจะเป็นน้องสาวของจอหงวนหรือไม่พวกคุณไม่ได้หมายความว่าแม้ว่าจอหงวนจะอยู่ที่นี่พวกคุณก็จะไม่สนใจ สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้คือฉันมีเงินที่จะคืนให้คุณ และนั่นคือทั้งหมดซุนเย่ซวนพูดเบาๆจ่ายเงินออกไปแล้วอย่ารบกวนพี่สาวถังอีกถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่ง่ายที่จะรังแก ชายที่มีแผลเป็นได้ยินสิ่งนี้และรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาสว่างขึ้นเล็กน้อย เขาเก็บเงินและพูดกับลูกน้องว่าไปกันเถอะ ถังชูหลานมองดูชายที่มีแผลเป็นจากไปเธอกัดริมฝีปากมองซุนเย่ซวนอย่างรู้สึกผิดและพูดว่าฉันต้องรบกวนคุณทุกครั้งฉันไร้ประโยชน์จริงๆซวนซวนฉันขอโทษ เกิดอะไรขึ้นเราเป็นเพื่อนกันควรช่วยเหลือกันถ้าฉันเดือดร้อนคุณก็ช่วยฉันด้วยซุนเย่ซวนพูดด้วยรอยยิ้มนั่งลง ไปกันเถอะฉันรู้ทักษะทางการแพทย์แล้วหากคุณกังวลว่าฉันยังเก่งไม่พอ คุณสามารถหาหมอคนอื่นเพื่อช่วยแม่ของคุณดูอาการบาดเจ็บได้ ไม่จำเป็นฉันเชื่อใจคุณถังชูหลานส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า แค่ว่าเมื่อฉันเห็นป้าหลานชายและลุงของฉันในภายหลัง ฉันจะละอายใจ คุณคงเคยได้ยินเรื่องนิสัยใจคอของพ่อแม่ฉันมาบ้างพวกเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์และพวกเขาจะไม่ทำให้คุณอาย นอกจากนี้คุณไม่ได้ทำอะไรให้ครอบครัวเราอับอายทำไมต้องอายคนอื่น ถ้าเรื่องพี่ชายคนรองของฉันฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พี่ชายคนรองของฉันกำลังจะเข้าร่วมกองทัพ และฉันก็ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะกลับมาคุณมีสิทธิ์ที่จะกังวล มันไม่ใช่อย่างนั้นตอนนั้นฉันได้รับจดหมายจากญาติคนนั้นแล้วแม่ก็คิดถึงชื่อเสียงที่ไม่ดีของฉัน เธอเลยอยากจะหนีไปเมืองหลวงเธอบอกว่าไม่มีใครในเมืองหลวงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราในเมือง ถังชูหลานพูดอย่างเสียใจสิ่งต่างๆกลายเป็นแบบนี้ คุณต้องถูกคนอื่นวิจารณ์ในทางไม่ดีใช่ไหม เราไม่สนคุณรู้จักชื่อเสียงของฉันดีซุนเย่ซวนกล่าวว่าบ้านของฉันจะถึงเร็วๆนี้ นั่งให้มั่นคงมันจะเขย่าเล็กน้อยเมื่อคุณเข้าประตู เมื่อซุนเย่ซวนกลับบ้านครอบครัวซุนที่เหลือก็กลับมาแล้ว ผู้ที่กลับมาพร้อมกับพวกเขาคือเฟิงซีโม่หมิงจือเซียวและซูเจ๋อซึ่งพวกเขาเพิ่งพบ ซุนหยวนเจี๋ยและซุนหมิงซื่อเห็นว่าซุนเย่ซวนกลับมาพร้อมคนสองคน ซึ่งหนึ่งในนั้นยังคงได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ทั้งสองคนมีสีหน้ากังวล ท่านพ่อท่านแม่นี่คือพี่สาวถังท่านแม่เคยพบเธอมาก่อนซุนเย่ซวนแนะนำนี่คือพี่สาวถังที่ฉันพบในเมืองเพื่อนที่ดีของฉัน คุณนั่นเองเร็วเข้าเข้ามานั่งซุนหมิงซื่อคิดถึงถังชูหลานและแววตาของเธอดูประหลาดใจ คุณก็อยู่ในเมืองหลวงเหมือนกันทำไมคุณไม่มาหาเราละเด็กคนนี้น้ำหนักลดไปมาก ท่านแม่คุณถังได้รับบาดเจ็บฉันต้องหาห้องพักเพื่อรองรับเธอพี่สาวถังจะอยู่กับเราระยะหนึ่ง และคุณมีเวลาอีกมากที่จะได้อยู่ด้วยกันซุนเย่ซวนกล่าวว่านายน้อยคุณกำลังรออะไรอยู่ที่นี่ ฉันเพิ่งทานอาหารกลางวันเป็นไปได้ไหมว่าเรายังรอให้ครอบครัวของเราทานอาหารเย็นอยู่ ฉันเป็นแขกซวนซวนไม่ขี้เหนียวขนาดนั้นใช่ไหมฟึงซีโม่พูดด้วยรอยยิ้มจางๆเราทำรายการพิเศษเพื่อรอคุณกลับมาเพียงเพื่อสนองความอยาก พวกคุณชอบกินมากดังนั้นหาคนที่ทำอาหารเก่งและคุณสามารถกินได้เมื่อมีเวลาในอนาคต ซุนเย่ซวนพูดด้วยความโกรธตอนนี้ฉันดูแลคุณถังก่อน คุณยุ่งกับงานของคุณเรารองานของเราไม่ต้องกังวลเราจะไม่เลื่อนเรื่องของซวนซวน เหมิงจือเซียวกล่าวด้วยรอยยิ้มคุณนี่แปลกจริงๆปีใหม่ไม่กลับบ้านเหรอไม่ต้องไปกับญาติเหรอซุนเย่ซวนพูดด้วยความโกรธ มันเป็นรายการเก่าๆทุกปีดูละครดื่มกับคนอื่นฟังคนพูดถึงเรื่องยุ่งๆพวกนี้ ฉันอยากนอนดูพระจันทร์กับคุณที่นี่อย่างสงบสุขมากกว่ากลับไปทุกข์ยากเหมิงจือเซียวทำหน้าหวาดกลัว คุณชายสุดหล่ออีกสองคนก็มีสีหน้าเหมือนกัน ซุนเย่ซวนเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูดแม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นวิธีการใช้วันตรุษจีนในสมัยโบราณ แต่เธอก็เคยเห็นในทีวีเมื่อนึกถึงเรื่องวุ่นวายเหล่านั้นเธอรู้สึกเสียใจแทนพวกเขาจริงๆพ่อบ้านส่งคนไปช่วยคุณถังลงจากรถซุนเย่ซวนมาพร้อมกับถังชูหลานเพื่อเตรียมสิ่งที่จำเป็นเผื่อว่าในห้องขาดอะไรไป ถังชูหลานรู้สึกเขินอายแม่และลูกสาวสร้างปัญหาให้ครอบครัวของพวกเขาแล้ว และตอนนี้พวกเธอต้องสร้างปัญหาให้พวกเขาด้วยเรื่องเล็กน้อยหัวใจของถังชูหลานเปรี้ยวมาก ถ้าเธอไม่จากไปในตอนนั้นและตกลงเรื่องการแต่งงานก่อนที่ซุนหลิงหยูจะเข้าร่วมกองทัพ ตระกูลซุนก็เป็นบ้านของเธอด้วยและมันคงไม่น่าอายเหมือนตอนนี้ ถังชูหลานชอบตระกูลซุนมากซุนหยวนเจี๋ยและซุนหมิงซื่อเป็นคู่รักกัน ลูกชายสามคนและลูกสาวสองคนที่พวกเขาให้กำเนิดก็เหมือนกับมังกรและนกฟีนิกซ์ สิ่งที่มีค่าที่สุดคือพวกเขาเข้ากันได้ง่ายมากเมื่อพวกเขาจำได้ว่าเธอเป็นใครในตอนนี้ พวกเขาไม่มีสีหน้าประหลาดใจเหมือนกับการรับญาติที่เดินไปมาเป็นจำนวนมาก เธอหวังว่าเธอจะหารอยร้าวบนพื้นดินและเจาะลึกลงไปได้ นี่คือถุงยามาที่นี่ตรงเวลาทุกวันแล้วเอาไปให้คุณถังซุนเย่ซวนยื่นถุงยาให้หญิงสาว ฉันรบกวนคุณแล้วฉันจะรบกวนคุณอีกได้อย่างไร ถังชูหลานส่ายหัวของเธอและพูด พี่สาวถังคุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเป็นไปได้ไหมว่าเราไม่ได้เจอกันนานและคุณเหินห่างจากฉัน ซุนเย่ซวนจับมือของถังชูหลานและมองเธอด้วยความเสียใจ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถังชูหลานพูดด้วยใบหน้าแดง ฉันแค่คิดว่ามันไม่ดีที่จะรบกวนคุณตลอดเวลา ถ้ามันเป็นแค่ปัญหาเล็กน้อยก็ไม่ต้องรบกวนคุณ คุณต้องพักผ่อนช่วงนี้คุณเหนื่อยหรือเปล่าไม่เป็นไรอย่าเถียงฉันไม่งั้นฉันจะโกรธวันนี้วันตรุษจีน ฉันจะออกไปทานอาหารเย็นในภายหลัง คุณถังดูบาดเจ็บสาหัสแต่ที่จริงไม่มีปัญหา และพรุ่งนี้เธอจะตื่น มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะอยู่ที่นี่ ซุนเย่ซวนกล่าว ฉัน ตกลงฉันจะรบกวนคุณ ถังชูหลานพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันจะไม่ลืมความกรุณาของคุณที่มีต่อฉัน ขอบคุณซวนซวน ซุนเย่ซวนมองไปที่ถังชูหลานที่ดูแลอยู่ข้างเตียงของคุณถัง เธอจัดให้เด็กรับใช้สองสามคนดูแลถังชูหลานและคุณถังอย่างดี ส่วนส่วนห้าร้อยตำลึงไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย หากคุณไม่สามารถชดเชยได้ก็อย่าทำให้มันยุ่งยาก ครั้งนี้เราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาทำสำเร็จ ถังชูหลานกล่าวอย่างหนักแน่น ห้าร้อยตำลึงไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยเลย ช่วงนี้ฉันซื้อที่นาและใช้เงินจำนวนมาก แต่ไม่ต้องกังวล นี่ยังคงสามารถชำระได้ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจก็แค่ทำอะไรให้ฉันในอนาคต ซุนเย่ซวนกล่าวว่า คุณอยู่ในเมืองหลวงต้องรู้เรื่องซุนเจียเสี่ยวจีที่ครอบครัวของเราเปิด มีเงินมากมายที่ได้รับทุกวัน แต่ฉันไม่มีแผนจะให้เงินห้าร้อยตำลึงแก่พวกเขา ส่วนส่วนคุณหมายถึงอะไร คุณต้องการตรวจสอบเรื่องนี้หรือไม่ ถังชูหลานถามด้วยความประหลาดใจ เมื่อเราประสบปัญหาเช่นนี้เจ้าหน้าที่ในเมืองหลวงต้องดูแลสิ่งต่างๆใช่ไหมถ้าไม่ ก็สามารถรายงานเรื่องนี้ต่อจักรพรรดิและปล่อยให้จักรพรรดิตัดสินใจเอง ซุนเย่ซวนกล่าว